เมื่อกี้หนูหนูกับเอมี่วิ่งผ่านพี่
ไม่รู้
เรานั่งคุยกันบนโต๊ะเนาะ
อันไหนอันไหนเอมี่กันแน่มันหน้าเล็กเป็นหนูแล้วตอนเนี้ย
นี่ นี่ถึงเดือนยังครบเดือนยัง
สามสิบแปด
อ๋อเดือนกว่าๆโอ้ย
ดูดิ หน้าแค่นี้
ที่นับเนี่ยเพราะว่างดแอลกอฮอล์มาสามสิบแปดวัน
ให้นั่งตรงนี้ปะ
อะ
นับนับวัน
นับวันรอ
เก่งมากกูกินตลอดเลยอ่ะ
รอ รอรอกับพี่หยงกินแล้วเหรอ
นี่เราเราสามารถนั่งคุยกันไปแล้วก็
กิน
อ๋อแล้วจะ
ป้อน
ได้
มา
ได้
ได้เลย
ได้ได้ทำได้เลย
เลย
ด้วยได้ไหม
ได้เลย
แล้วจะ
เอาล่ะวันนี้เรามาหา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
sis เพราะว่าตอนนี้เขา
ซิสเหรอ
หาซีดอะไรอ่ะ
sis นี่ไง sis
อา
sis
เขาบังคับให้เรียก sis เหรอ
ที่อ่ะเอาเหรอ
เซฟเซฟ
ไปเรียกซิสแล้วกัน
เขาบางต้องเรียกว่าเออถึงจะเป็นป้าในภาษาไทย
นี่คุณ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเอมี่ก็บังคับให้หลานเรียก sis
ซี
เพราะว่าเพราะ
Sis
ด
ว่าตอนนี้หน้าตาเป็น
sis
sis ได้
เป็น sis มากนะคะเด็กน่ารักเลย
เออ
Sister sit down
อาจารย์สวัสดีคุณผู้ชมกับสวัสดีคุณเอ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
มี่ก่อนและครอบครัว
ับสวัสดีครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีก่อนเลยโอ้โห
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเยี่ยมเลย
น่ารักมากน่ารักจริงๆ
เอ๊
เอ
ทักทายทุกคนทักทาย
อเขาทักทายทุกคนแสดงว่าบ้านนี้คนเยอะเนาะเขารับแขกมาก
รับแขกงี้เนาะ
นางงามแน่นอนเพราะดูมือดิ
เลย
นางงามสุดๆ
ดู นางงามสุดๆเลย
เฮ้ยเขารู้งานนะ
เออเขาไม่กลัวเสียงเลยอ่ะ
เขารู้งานนะ
ก่อนหน้านี้ไม่ท
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ตอนเนี้ยมือไม้ออกตลอดเลยนะ
เออ
ำอยู่ในสายเลือด
อยู่ในสาย
อยู่ในสาย
เนาะ
เลือดเอออยู่ในสายเลือด
เลือดพร้อมเข้าวงการ
นี่
จริง
เลย
ดูเขามีออร่ามากนะดูแบบเป็นคนร่ำคนรวยเพราะว่ารู้สึกมรดกมรดกคุณยกให้เขาไปหมดแล้ว
ไม่ได้แล้วนะเจเจก็ไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้
เขาไม่รู้
ไม่ได้
จบ
เมื่อ
แล้วนะ
แล้วตอนนี้ต้อง
ก่อนอะเมื่อก่อนเราก็จะเซ็นให้เจเจแต่ตอนนี้ก็ก็ต้องให้
เออ
นะให้
หลานแล้ว
ให้หลานหมด
หลาน
เออ
ใครได้ไปเออใครได้ไป
แล้ว ไอ้ดีใจดีใจได้มรดก
โอ
ใครได้ไป
้
สบายแล้วเนี่ยสบายแล้วนะโอ้ย
เออ
ๆใช้สบายเลย
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
แล้วพ่อแม่เขาจะมีอีกไหมเนี่ยพ่อแม่เขาจะมีอีกไหมเนี่ย
ก็เราก็ไม่รู้จะให้ใคร
อุ้ยตอนนี้พักก่อน
พักก่อนครับ
เอาพักก่อน
เหนื่อย
แต่
เหนื่อยเลี้ยง
นะ
แต่พอ
กันเองอะเนาะ
มันเหนื่อยนะเหนื่อย
เออ
น้องแพรเหนื่อยไหมมีมีลูกนี่ตอนนี้เหนื่อยไหมฮะแปดเดือน
มากเลยอ่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะ
ฮะ
เนาะ
เขาบอกว่าทั้งชีวิตที่เคยบ่นคำว่าเหนื่อยมาไม่เท่าตอนที่มีลูก
เออ
จริง
ใช่
จริงๆ
เออ
โอ้โห
ทำงานเหนื่อยแค่ไหนไม่เท่ามีลูก
ไม่เท่ามีลูก
มันหมดอ่ะเนาะมันหมดอ่ะมันไม่มีชีวิตส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว
เออ
ใช
แต่มีค่วามสุขแต่มีความสุข
อืม เออมีความสุข
เออแต่ว่า
แต่มีความสุข
คำถามคือว่าแล้วมีทำไมล่ะถ้าอย่างนั้นนะถือว่า
ก็มีความสุขไง
มีความสุขใช
มันมันก็มีความสุขนะเออเออ
ที่เขาบอกว่า
มันคนละ
่
สุข
ใช
แบบเอ
เหนื่อยแต่สุขอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช
อสุขเหนื่อยทำงานก็คือได้เงิน
่
อ่า
แต่สุขของลูกคือไม่มีข้อแม้
เออ เออ
โอ้
นี่
เออ
นี่
ปรบมือปรบมือให้กับความเป็น
นี่
คุณแม่ พอพูดเรื่องคุณแม่แล้วมันแบบแบบมัน
มาแล้วมา
อิน
ยังไงมันมันก็คือแม่
แล้ว
เออใช
แม่ก็คือแม่มันก็จะไม่เหมือน่ใดๆว่ามันมันคือแม่จริงๆ
นะ ความสุขมันประมาณ
เออ
มันมัน
คำพูดไม่ได้เนาะ
อ่ะ
มันเหมือนตั้งแต่อยู่ใน
เมื่อกี้ร้อนอยู่ไหม
อือหือ
ท้องกินเลือดเรา
โอ้โห
คลอดออกมาประคบประหงมมันพี่มันมันจะใช้คำว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะคือ
ไม่ร้อน
เออ
มันตายแทนได้อะ
โอ
เออ้
ยโอ้รู้ไหมว่าเรามาสัมภาษณ์เขา
เนี่ยเออ
เออ อ่ะต่อต่อต่อ
ตอนนี้มึงกำลังพูดเรื่องตัว
เออ
เหมือนเหมือนพูดเรื่องตัว
เองอยู่นะโอ๋
อ่ะต่อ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 
เอง
ไม่แต่ก็ฟังแล้วก็เออเออเนาะเออ
มันอินนะมันอินมันอินมันอิน
มันอินมันอิน
แต่นี่คือน้องชายที่เขารักที่สุด
อ่า
อ่
นี่
เจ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 
า
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเจเจ
ให้เจเจคนเดียว
ทำไมอ่ะทำไมถึง
บางทีมันก็ดูเวอร์ไป ก็รักแหละแต่ว่าแบบเราเราโตมาด้วยแบบคือพ่อแม่เราตอนเด็กๆก็แยกทางกันมันก็จะกลายเป็นว่าแบบมันก็อยู่ด้วยกันสองคนค่อนข้างที่
ครับ
อ๋อ
จะเยอะมาก
อ๋อ
แล้วเราก็แบบเหมือนเราย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยก็จะเป็นเด็กฝรั่งที่
เออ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 
พูดภาษาไทยกับคนอื่นก็ยังไม่ได้ยังตอนนั้นยังไม่ได้เหมือนทั้งคู่
พูดไทยได้ไหม ทั้งคู่เลย
ตอนตอนนั้นพูดไม่ได้เลยครับ
แบบเจเจมาตอนห้าขวบมีเก้าขวบอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
อ๋อ
แล้ว
้
อาหารไทยก็กินไม่ได้ผักก็ไม่กินก็จะต้องแบบทำอาหารกินกันเองคือมันเหมือนแบบมันมีกันอยู่แค่
อืม
สอง
สองคน
อ่า
คนในโลกใบนี้
มันก็เลยสนิทกันเออมันเลยสนิทกันมาก
มันก็เลยพึ่งพากัน
ซักผ้าด้วยดูแลสอนการบ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม เออ เออ
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าพี่พี่มี่
โอ้ยไอ้มี่คุณเป็น
แต่ว่าไม่
พี่มี่
คนดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ได้เก่ง เลขตกเลขนะแต่ไปสอนอีนี่อีนี่ได้อีนี่ได้เกรดสี่นะแต่อีนี่ตกเลขจะไปสอนเขาไปสอน
อ่าแต่แต่ว่าเราอายุมากกว่าไงเออ
เออดีดี
เออ
ทำตัวแบบ
ก็ห่างกันเหมือนกันนะ
ประมาณสี่
สี่ปี
เออสี่ปีมันก็อีกคนนึงก็
ปี
สอนได้สอนได้
รู้เรื่องแล้วไง
แล้วตีกันไหมจริงๆแล้วตีกันไหม
เออ
โอ้โหตีกันแบบทุกวันนี้ก็ยังตี
ฮะ
ตีกันตลอดค่ะนี่ก็จะเป็นก็จะเป็นคนกลางตอนแรกๆที่คบกันใหม่ๆแล้วเขาตีกันเราก็จะแบบเฮ้ย
กรรมการ
เงอะงะเงอะงะ
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาตีกันเขาจะเป็นคนแบบว่า
เขาตีกันยังไงเขาตีกันยังไง
อารมณ์
ตรงๆแล้วใช้อารมณ์ด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเขาก็จะ
อ๋
อ่
มีแบบเสี
อ
า
ยงดังอะไรแล้วก็จะแบบแยกกันออกไปนี่ก็จะไปร้องไห้ในห้องน้ำอันนี้ก็แบบเอ้ยคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็แฟนเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้แล้วเพราะเพราะต้องมีสูตรร้องไห้ใช่ไหม
ต้อง
โอ้ตัว
ไม่ใช่สูตรมันร้อง
อ๋อเหรอ
มันร้อง
จริงๆมัน
ร้องอ๋อ
มันแบบมันไม่รู้จะอธิบายแบบเหมือนมันไม่มีวันเข้าใจกัน
จริงๆเออแบบมันอัดอั้นมันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ส่วนมากมันเรื่องอะไรอะดูไม่น่ามีอะไรกันนะพวก
เรื่องอารมณ์เนี่ยเหมือนแบบเรารู้เรารู้ใจกันมากอะเพราะว่ามันทำหน้านิดนึงก็อ่ะรู้แล้วมันกวนอะมันมัน
เรื่องไปเออ
อ่า
อย่างเงี้ยมันคือกวน
เรื่องงานเหรอหรือเรื่อง
เรื่อง
เรื่องส่วน
ไป
เรื่องอะไร
ตัว
เรื่อยเรื่องไปเรื่อยเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อ่
อ่ะตรงก
มากกว่า
าเล็กๆ
ลางปะ
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
น้อยๆแต่ว่ามันปี๊ด
ใช
ซึ่งต่อนเด็กๆเราเราตีกันอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อืม
อืม
เหมือนแบบนี่ก็เรียนเทควันโดก็ชกต่อยเท
สู้ อ่าอ่า
เทควันโดใส่ฉัน
จริง
อ่า
ฉันก็เอาลูกแก้วปาแบบคือคือจะฆ่ากันตายตั้งแต่เด็กๆอ่ะมี่สู้ไม่
อ่า
เออเอออยากคุยด้วยเหรอ
ได้มี่ก็จะแบบใช้วิธีหยิกหยิกน้องแล้วพอ
อ่า
เออ
อืมอยากคุยด้วยอยากคุยด้วย
พ่อเดินมาก็ ไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยร้าย
โอ้ยร้ายเธอนี่เป็นนางร้ายนะเธอไม่ใช่นางเอกนะ
ร้าย ใช่แต่พอเขาเดินมาจะไม่มีอะไรเหมือนแบบโอ๊ยโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย acting
เออเออ
ใช่ป่ะ
อีก
เออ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 
acting ตั้งแต่เด็ก
แต่ว่าเจเจเขาบอกว่าคุณเป็นดราม่าควีน
อืม
คือหมายความว่าเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
เหรอ
แล้วก็
ยังไง
แล้วแล้วใช้คำพรุสวาทตลอดเวลา พรุสวาทออกมาแบบที่เรียกได้ว่า
ไม่
เจเจก็รับไม่ได้ความความหยาบคายของคำเหล่านั้น
ก็ อัน อันนี้วงในเขาบอกมาว่าคุณเอมี่อ่ะ
อืม
ตอนเขาคลอดมาเนี่ยเขาไม่ได้ร้องอูแวนะ
เขาร้องอะไร
เขาร้องอะไร
เขาพูดคำหยาบออกมาแล้วแม่ก็เลยเอาขี้เถ้ายัดปาก
F word F word เลยอ๋อ
ขี้เถ้ายัดปากเสร็จแล้วแม่ก็ไปล้างปากแก้เคล็ด
เอ อพอไม่ได้อู
จริงหรือเปล่าฮะ
F F words เดี๋ยว F words
คือเป็นคน <coughs> เป็นคนแสดงความอารมณ์แบบรุนแรง
อ่า
แล้วเวลาใช้คำพูดปกติมันดูเขาไม่เข้าใจว่าฉันอารมณ์มันขนาดไหน
อ่
เออเออ
มันก็ต้องใช้คำพูดที่ให้รู้ว่าอารมณ์มัน
า
ต้องใช้คำให้มัน
อะไร
อืม
ถึง
แต่ว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ตอนเด็กแม่ก็
อืม
เออ
คือ จับฉันแล้วก็ไปล้างปากเอาสบู่ล้างปากจะให้ปากสะอาด
ทำจริง
สะอาดไหมล่ะก็ไม่นะ แม่ก็
ก็ไม่หายก็ไม่หาย
ก็ไม่หายก็ไม่หายเลย
อาจจะยังนะ
อาจจะอยาก
แม่ เด็ดอ่ะ
แม่เอาสบู่ล้างแล้วแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แม่ก็ห้ามพูดอีกอะไรเงี้ย
อ๋
แล้วมันมา
เออ
อ
จากไหนคำพวกเนี้ยมาที่โรงเรียนเหรอ
โรงเรียนนะดิเด็กๆก็พูดกัน
โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนน่ะ
แม่นั่นแหละ
เออ
โทษแม่
เออแต่ว่าว่าโรงเรียนแหละ
อุ้ยเราเราเป็นคนดีอะโทษอะไร
เรียน
เออมันจะเห็นจากไหนแล้วมันก็พ่อแม่นั่นแหละ
อะไรโทษแม่ไว้ก่อน เออเออ
บางคำอุ้ย
นะ
โอ้โหอยากคุยด้วยเหรออยาก
เขาก็จะเออ ใช่
โรงเรียนบ้างหนังบ้างอะเนาะ
นะ
เออแต่เราก็แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยพอมีหลานอะเราจะมาหยาบคายมันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
เออใช่
ก็เราก็จะมีความแบบว่าเออ
ยังคิดหน่อย
ยังคิดเอาแค่เวลาเราจะแบบเล่าเรื่องอะไรแล้ว
เออ
อืมอืม
เราแบบอารมณ์เรามาเต็มอะ
อืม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 
เออเออ
เราก็จะอุ้ยเดี๋ยวมันจะไป
ใช่
ไป
ไปที่เขา
พอเขามองเขาจะคอยมองเวลาเราแบบมีอารมณ์อะไรอยู่
เขาจะ เราจะไปที่เขาฉันคิดไม่ใช่ไม่คิดเดี๋ยวฉันคลามลงมาก
นี่ก็จะแบบ ไม่ลง
ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก
เลย มี่ก็
คือก็
เออ
คลามลง
จะระวังคำมากขึ้น
ใช
ใช่ครับ
่
กลัวมันจะไป memory อะไร
เพราะคนนี้คนคนนี้จะรับ
เออคือปกติ
อย่างเงี้ยเนาะ
จะรับอารมณ์เร็ว
มี่นี่คืออารมณ์คือทุกอย่างแล้วพอมีหลานก็จะก็จะเบา
อ่า เอาเอาแล้วแล้วกับเจเจเลิกตีกันตอนไหน
ตั้งแต่มี
ก็ยัง
ตอนนี้ก็ยัง
หลาน
ตีกันอยู่
ตีอยู่
อะ
ทุกวันนี้
เมื่อวานเมื่อวานก็ยังตีกันอยู่
ก็ยังตีอยู่เหรอ
แต่ตีกันแบบเบาๆ
แต่ว่าตีน้อยลงใช่ใช่ใช่
แบบแบบเหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำงานด้วยกันด้วย
เออ
โตขึ้นด้วยไหมเจเจคิดว่าไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่
ไม่เกี่ยวนะ
นะเขาก็โตมานานแล้วไหม
ไม่เออมันแต่มันโตขึ้นหมายความว่ามันขี้เกียจทะเลาะอ่ะมัน
วิธีการก็อาจจะตีกันอีกแบบ
อ่า
อืม
หนึ่ง
ก็
อืม
เพราะเอมี่จัดแจงอะไรเยอะเกินไป
จะมี
control freak ก็แบบวะหรือว่าเป็นอย่างนั้นแบบแบบเดี๋ยวต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เออเออ
ก็
เออ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อารมณ์
เป็นไหม
ฮะเป็นป่ะ
แต่ เขาจะเป็นแค่เฉพาะแบบเรื่องงานเรื่องอะไรมากกว่าพี่เมียเขาจะแบบมีภาพที่เขาอยากให้มันเป็น
แบบสมมติว่า กับที่บ้านมากินข้าวที่บ้าน
อ่า
เออเออ
ก็จะต้องแบบคนนี้นั่งนี้คือต้องมี sitting ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยจะต้อง
อ๋อ step step ไป
อ๋อ
แต่มันก็
ใช่ไหมคะ
นั่งสลับนั่งสลับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เธอต้องกำหนดเลยว่า
ใช่ใช่
ใครนั่งไหน
แม่ต้องนั่งนี้พ่อต้องนั่งนี่
แล้วกลัวกลัวน่าเกลียดในการสั่งก็จะมีป้ายชื่อเลย
เออ
อ๋อ
มีป้ายชื่ออย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบเธอนั่งนี่นะเดี๋ยวจะดูแบบจู้จี้ไง
เฮ้ยนี่ดูเป็นงานจริงจังมากเลยนะดูเป็น
อ๋อนี่ทำ บ้านี่ครอบครัว
นี่
sit down
นะ
นี่กิน
dinner นะ
ครอบครัวมีกี่คน
ข้าวเฉยๆเนี่ยเหรอ
เจ็ดคนเจ็ดคน
ร้อยแปดเจ็ดคนมีป้ายชื่อ
คุณคิดไหม
นี่คือจริงๆที่เป็นอ่ะเพราะเขาจะคิด detail ตลอดเขาจะใส่ใจทุกคนแบบคนนี้ต้องคุยกับคนนี้คนนั้นต้องคุยกับคนนั้น
เอ้ามันเจ็ด อ๋อโธ่
แบบ
เจ็ดในเจ็ดคนเนี้ยนะ
งาน อ่ะไม่ก็ทุกงานสมมติงานงาน
ทุกงาน
งานแต่งด้วย
แต่งงานเจเจ
โอ้งานแต่งงานนี่คือแบบ
sitting ทุกอันนั้นคือมี่เป็นคนวางทั้งหมด
ใช
เอ่อ
เหมือนเป็น
ไม่พูดแบบ
อัน
organize
ภูมิใจ
อันนั้นเข้าใจได้นะเพราะว่ามันคืองานแต่งงานแต่โกรธอีเจ็ดคนเนี่ย
ที่กินข้าวธรรมดาเนี่ย
ไม่ใช่แม่กูไหมเนี่ยเดี๋ยวคุยคุยข้ามไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ก็แค่แบบเซตไว้ก่อนเพราะว่าแบบเหมือนแก้วน้ำแต่ละอันจะไม่เหมือนกันอาหารที่เราทำ
เออ อ๋อ อ๋อ อุ้ย
จะเก็บ detail
ก็บางทีคนนี้เออเก็บ detail
เขาเยอะ
เออหรือแบบ
อะไรเยอะอะไรเยอะ
เยอะมาก
เขาเยอะใช่ไหม
นิสัยนิสัยนิสัย
เขาเยอะ
เขาเรียกว่ามารยาทแบบ
ทำไม
เออ
แบบอเมริกันน่ะถูกป่ะ
ทำไมแก้วแก้วน้ำอ่ะ
อ่าอ่าใช่
มันต้อง
อ่ะยก
ใช่ครับ
คุยแบบอ่าคนนี้ยังไม่
ตัวอย่าง
อ่ะ
เคยได้คุยกันก็
เออ
อ่าอ่าใช่
เอาคนนี้มานั่งตรงกลาง
อ่ะอะไร
ใช่
สาย
อย่างนั้นใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันต้อง
ใช่ใช่
ใช่
มี
หรือว่า
พี่วิลลี่
มันเขาจะจัด
บางคนกินไม่เหมือนกันอย่าง
ไม่เหมือน
ใช
นี้ป่ะ
กันเอาคน่นี้กินเบียร์คนนี้กินไวน์อะไรอย่างคือมันจะ
อ๋อแก้วน้
อ่า
แก้วไม่เหมือน
นี่แบบ
เคยไป
อ่
กัน
กินบ้านเขาแล้วเขามี
า
อืม
แก้วใหญ่ๆมาให้ของพี่คนเดียว
เออพี่กินอะไร
เออ
พี่ก็บอกว่าเอ๊ะอะไรอ๋อใส่ฟันปลอม เอาฟันปลอมออกแล้ววางแช่น้ำไว้ที่
แก้วแช่น้ำยาล้างฟัน
โดยเฉพาะโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเขา
ปลอม
เออหรือบางคนแบบกินเนื้อกินสเต็กก็จะเป็นแบบมีดไม่เหมือน
รู้เขารู้หมด
ำไม่เหมือนกั
กันเออมันไม่ได้จะจัดแจงว่าห้าม
น
เออแต่
เอ
แต่ละ
ก็ดีนะจริงๆมันก็ก็ดี
อ
แต่ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนที่ได้
มากนะเป็นคน detail อ่ะ
ก็ได้ไม่ว่ากัน
แต่แต่ขอเปลี่ยน setting ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
แต่ก็ดู
มันต้องย้ายไป
า
ยุ่งไงคนก็ก็ยอมเดินดีกว่า
ด้วย
อ่า
เออ
อ่า อะไ
แต่ครอบครัวก็คงจะรู้แหละว่าเราเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เขาชินแล้ว
เขาชินแล้ว
เขาจะเดินมาเขาจะแบบ
ดูป้ายชื่อ
นั่งไหนนั่งไหนเขาจะถามเลย
นั่งไหน
อ๋อไม่กล้านั่งก่อน
เนี่ยรู้หมดเออนั่งไหนอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
แต่ตอนนี้ทุกคนคนนี้ต้องนั่งหน้าสุดตลอด
เออหัวโต๊ะหัวโต๊ะเลยค่ะ
คนนี้ก็ชอบความไปเลยเขาชอบกิน
นี่อยู่บ้านเดียวกัน
ในนั้นมีอะไรอ่ะ
อยู่บ้านเดียวกัน
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะ
กินแล้วอารมณ์ดี
เดี๋ยวก็อยากอยากรู้ว่าอยู่บ้านเดียวกันไหมตอนนี้สามคน
ตอนเนี้ยคือเหมือนเจเจก็จะไปไปมามา
ไปมา
อ่า
แต่เราก็ทำห้องไว้ให้เลยเพราะว่าเรากลัวว่าแบบคือเวลาเขาย้ายไปอยู่บางทีอยู่บ้านคุณปู่เนาะแล้วไปอยู่บ้านนี้
อ่า
แต่ว่าเวลาเขาจะย้ายทีเขาต้องขนทุกอย่าง แล้วเขามันทำให้เขาไม่ค่อยมา ก็เลยไปซื้อ
เราก็ต้องมี
ซื้อชุดใหม่ทุกอย่างคือเอาแค่ตัวมาเดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาจะได้มาเลย
เราจะได้เห็นห้องหลานคุณ
เห็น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 
โอ้คุณป้ายนี่
มันเป็นการเปย์ฟาดเงิน
แก้ปัญหา
เงินฟาดไปปุ๊บแล้วทุกอย่างมาเอาแต่ตัวมา
ไม่ มีสิทธิ์ที่จะไม่มา
เดี๋ยวมันคือ
ไม่ได้
มันคือความสะใจของคุณกับหลานคนนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มันคือแบบตอนแรกเราก็โอเคแบบอยู่บ้านคุณปู่เพราะคุณปู่ก็ติดเราก็ไม่อยากแย่งมา
อ่า
แต่ว่าเฮ้ยสองวันอ่ะก็โตขึ้นแล้วอ่ะเรารู้สึกเราพลาดอ่ะ
เออเออ
มันแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือบางทีเราทำงานอ่ะแต่เราจะมีโอกาสเจอตอนเช้าอย่างเดียว
เออ
ก็คือขอได้ถ้าอยู่ที่เนี่ยเราก็จะได้แบบทำอาหารเบรกฟาสต์สะอาดแล้วก็ออกไปทำงาน
ได้ เจอ
แต่ถ้านางอยู่บ้านคุณปู่ ก็จะไม่ได้เจอแบบนิดๆหน่อยๆมันก็ได้เจอ
ขอใช้เวลานิดนึงก็ยังดี
ใช่รู้สึกว่า กลับไปอยู่บ้านปู่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งกลับมานี่โตแล้วว่ะเรารู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็
เร็วมากเร็วมาก อย่างนั้นอยากดูห้องอ่ะ
อืม
ไปดูได้ไหมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยต้องแหวกเข้าไปนะ
ไปดู คลังแสง
ของขวัญให้ให้หลานนี่เยอะจนแม่งนั่น
โอ้ว่าต้องเป็นคลังแสง
คลังแสง
เขาลือเขาลือกันมานะว่าโอ้โห
มีทุกอย่าง
สารพัดสารเพไปไปดูกันไปดู
ไปดูกันดีกว่าครับ
You want to show your room? You want to show your room? You want to see the
ไปไหมคะ
unicorn?
ตีท้ายครัว